แล้วไงอ่ะใครแคร์บาเยิร์นนะเสือตรงเสือใต้กูจะตบให้เป็นแมวเลยกูไม่สนหรอกแล้วไงกูไม่กลัวมาดิก็วัดกันดิก็มาสิครับกลัวที่ไหนเล่ากูไม่มีอะไรเสียแล้วกูหลังพิงฝาแล้วก็มาดิมีอะไรก็มาวัดกันเลยมีอะไรดีออกมาก็โชว์มันเลยวัดกันไปเลยดีกว่ามัดมือกันเลยได้เลยมาดิมึงมีเคนกูมีฮอยลุนมาดิมึงมีกานาบี้กูก็มีกานาโชมึงมีซาเน่กูก็มีแรชฟอร์ดก็วัดกันไปสิครับมาต่อมาก็วัดกันไปดิ วัดกันไปเลย กลัวที่ไหนเล่ากูจะตบให้เป็นแมวเลยเสือตรงเสือใต้เหรอกูจะตบให้เป็นแมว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 เลยกลัวที่ไหนเล่าเสือตรงเสือใต้นะผมจะบอกให้นะแล้วไงอ่ะกูแม่งปีศาจกูไม่กลัวหรอกสู้ได้ไม่ได้ไม่รู้กูสู้ไว้ก่อนฉะนั้นนะครับคืนนี้นะพี่บอกตรงนี้นะ อย่างที่พี่บอกตะกี้เล่นในแบบแผนที่ควรจะเล่นนะครับอย่าไปแลกด้วยการที่บุกแหลกเปิดเกมใส่ครับไม่ใช่แต่เราจะแลกด้วยการที่รัดกุมตัดได้ Quick Transition Fast Attack หรือเล่นเกมเร็วโจมตีครับตัดได้ปุ๊บโบ๊ะบะโบ๊ะบะปังจับได้ปุ๊บโบ๊ะบะโบ๊ะบะปังเล่นอย่างนี้ไม่ต้องไปบิ้วแบบเฮ้ยทำทรงสวยแล้วพอโดนตัดแล้วเขาโต้มาเขาก็โบ๊ะบะโบ๊ะบะปังใส่เราเหมือนกันครับมึงไม่ต้องบิ้ว มึงต้องเน้นสวยครับมึงเน้นรัดกุมครับวันนี้รัดกุมการ์ดแน่นๆนะมันต่อยมาเนี่ย ตั้งการ์ดเลยรับเลยรับหมัดเลยโป๊ะโบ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 ๊ะพอแม่งเริ่มอ่อนแรงปุ๊บเปิดช่องปุ๊บปัง เอาให้หงาย เสือใต้อยู่กูจะเอาให้เป็นแมวโอเคไหม ใครอยากได้3แต้มคืนนี้กด3มาครับนี่ผมพูดตรงนี้นะผมไม่หวังเลยนะว่าจะเอาแต้มเดียวกูจะเอา3เลย เพราะอะไร เพราะว่าถ้าแมนยูชนะบาเยิร์นได้ กำลังใจแม่งมาถาโถมเลยอะโมเมนตัมเปลี่ยนเลยนะสำคัญนะครับถึงแม้เราจะไปแพ้สเปอร์นะครับแพ้ล่าสุดแพ้ไบรตันแต่ถ้าเกิดวันนี้แมนยูบุกไปตบเสือใต้คาบ้านนี่คือแม่งตัวใหญ่เลยนะตัวใหญ่เลยนะพลิกเลยนะสถานการณ์พลิกเลยนะความคิดเปลี่ยนเลยนะความมั่นใจมาเลยนะทำไปเล่นไปนะแมนยูต้องการโมเมนตัมนะครับฉะนั้นเกมนี้ก็สำคัญถ้ารู้ครับว่าแม่งเป็นเกมที่ยากแต่ยากไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้กูจะตบให้เสียเลยเสือตรงเสือใต้เนี่ยมาดิ กูจะไปล่ากูหิวด้วยตอนนี้กูหิวก็หายด้วย กูหิวชัยกูอยากได้แต้มกูหิวแต้มเข้าใจป่ะ ดังนั้นเนี่ยกูจะเอากูไม่สนใจหน้าไหนทั้งนั้นแหละว่ามึงจะเป็นเสือตรงเสือใต้เนี่ยกูมองมึงเป็นแมวบาเยิร์นมิวนิกกูจะเอา3แต้มโอเคไหม เอาไปแบบตึงๆนะครับผม <laughs> เอาฉะนั้นคืนนี้นะครับทุกคนอย่างที่พี่บอกนะครับคืนนี้ร่วมแรงร่วมใจนะครับเชียร์ทีมเรานะครับถ้าบุกไปชนะได้มันยากพี่รู้ครับแต่ถ้าเราทำได้เนี่ยมันพลิกกระดานเลยครับ มันพลิกหมากหมดเลยฮะ ความมั่นใจนะครับ อะไรหลายๆอย่างมันจะกลับมา มากกว่าเดิมจากที่เราเริ่มตัวห่อห่อเหี่ยวๆเนี่ยตึงเลยถ้าชนะบาเยิร์นนี่ตึงเลยฮะไอสิ่งที่ผ่านมานี่แม่งเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะกูจำไม่ได้ว่ะแพ้ไปตั้นสเปอร์แล้วกูจำไม่ได้ว่ะแต่บังเอิญตอนนี้กูชนะบาเยิร์นอะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นอารมณ์นี้เข้าใจป่ะมันจะเป็นอารมณ์นี้ นะครับผม มันจะเป็นอารมณ์นี้เลยนะครับฉะนั้นอดีตที่ไม่สำคัญอีกต่อไปเลยถ้าวันนี้เราชนะบาเยิร์นมิวนิกได้นี่คือปัจจุบันนี่แม่งสำคัญที่สุด เย็ดเค เอาว่ะตึงว่ะตึง นะครับผม นะครับฉะนั้นเอาให้ได้คืนนี้ มันไม่มีอะไรเสียครับไม่ต้องไปคิดหวังว่าเฮ้ยกูจะเอาแต้มเดียว เอา3ถ้าเอา3ได้เอาเลย เอา3ได้เอาเลยแล้วถ้าเอาได้แม่งยิ่งดีเลยเข้าใจปะโอกาสที่มันจะเป็นจ่าฝูงนะหัวหาดของกลุ่มเนี่ยนะครับไม่พอมันทำให้เพิ่มความมั่นใจให้เราในเกมลีกด้วยเข้าใจไหมครับแต่อย่างที่บอกไอ้บอกว่าไอ้จานแล้วถ้าแพ้ทำไงไม่ต้องทำไงฮะ พี่ผู้บอกงี้นะออกตัวไว้ก่อนอย่างนี้ถ้าแมนยูแพ้เรื่องปกติครับไม่ใช่เรื่องแปลกครับมึงดูฟอร์มบาเยิร์นกับมึงดูฟอร์มทีมตัวเองสิเป็นยังไงแมนยูแพ้ไม่ใช่เรื่องแปลกครับแต่ถ้าแมนยูชนะแม่งเซอร์ไพรส์เข้าใจปะให้แมนยูชนะเนี่ยแม่งเซอร์ไพรส์ ฉะนั้นถ้าแพ้ไม่ต้องซีไม่มีอะไรเสียครับเพราะดูจากฟอร์มแล้วโอกาสแพ้มันสูงอยู่แล้วครับเราอะเข้าใจปะแต่ถ้าเราชนะนั่นแหละครับแม่งคือโบนัสนะครับผม มึงต้องตึงๆอย่างนี้ดิวะเป็นเด็กผีต้องตึงตลอดเวลานะครับผม หย่อนไม่ได้ ถ้าใครหย่อนเดี๋ยวพี่จะดึงตัวให้มาตึงให้หมดโอเคไหม